สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้ววิชาสุขศึกษากับครูปูเป้ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราน่าจะเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ เคยให้นักเรียนลองทำไปแล้วในแบบฝึกหัด เป็นเรื่องของครอบครัวและเพื่อน นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ เตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะ เปิดหน้าที่ 46 ค่ะ 46 เปิดหนังสือหน้าที่ 46 นะคะ จะเป็นเรื่องของครอบครัวและเพื่อน วันนี้เราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักเรียนทำในหนังสือ บางเรื่องเนี่ยคุณครูสอนไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำในหนังสือเลย การทำในหนังสือเราก็จะมาเป็นการสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่านะคะ ครั้งที่แล้วที่ให้ทำไปนักเรียนก็ศึกษาในคลิปวิดีโอ แล้วก็ทำเป็นแบบฝึกหัดไปที่ครูให้ไปใน Google Form ให้นักเรียนพิมพ์ลงไปนะ บางคนไม่รู้ว่าทำหรือยัง แต่ครูก็จะเช็คได้ ใครทำแล้วระบบมันก็จะส่งมานะคะ แต่ครั้งนี้นักเรียนทำลงในหนังสือ ครูจะตรวจในวันที่เราเปิดเรียน ซึ่งก็ใกล้ที่จะเปิดเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใกล้ที่จะเจอกันตัวเป็นๆแล้ว ตอนนี้คือหลายๆคนก็อยากที่จะมาโรงเรียนแย่ละ รวมถึงครูด้วย ก็อยากที่จะเปิดแย่แล้ว คิดถึงทุกๆคนมากๆนะคะ เอามาเจอกับครอบครัวและเพื่อนเลย เปิดเลย เจอหรือยัง หน้านี้นะคะ หน้าที่ 46 ไปต่อเลยแล้วกัน เรามาดูของลักษณะของครอบครัวก่อนเนาะ ลักษณะของครอบครัวที่เป็นสุข เราอาศัยอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ซึ่งแต่ละครอบครัวอาจจะประกอบไปด้วยสมาชิกที่ต่างกัน เมื่อทุกคนมาอยู่ร่วมกัน สมาชิกทุกคนต่างต้องการให้ครอบครัวของตนมีความสุข ซึ่งครอบครัวที่เป็นสุขจะมีลักษณะดังนี้ 1. สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่ห่วงใยซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง 2. สมาชิกทุกคนรู้จักบทบาทและหน้าที่และช่วยกันทำงานตามหน้าที่รับผิดชอบอย่างเต็มความสามารถ 3. สมาชิกทุกคนมีความเคารพนับถือและเชื่อฟังคำแนะนำคำสั่งสอนของผู้ที่มีอาวุโสกว่า 4. สมาชิกในครอบครัวมีความอ่อนโยน ปฏิบัติต่อกันอย่างนุ่มนวลและเคารพเชื่อฟังกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ 5. สมาชิกในครอบครัวรู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัด ช่วยกันสร้างฐานะ และรักษาทรัพย์สมบัติของครอบครัว 6. สมาชิกทุกคนมีความสามัคคี เสียสละและเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม 7. เมื่อเกิดปัญหาในครอบครัว สมาชิกทุกคนร่วมใจกันแก้ไขปัญหานะคะ ความสุขในครอบครัวก็เกิดจากความรักที่สมาชิกในครอบครัวมีต่อกัน การมีลูกเมื่อพร้อมก็ทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่นได้นะคะ เพราะว่าเราพร้อมแล้วพร้อมทั้งเรื่องของเงิน เรื่องของความรักที่เราคบหาดูใจกันมายาวนาน แล้วเรามีลูกด้วยกัน มันก็ทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่น ทำให้เราเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ถ้าสมมุตินักเรียนมีแฟนแล้วคบกับแฟน ได้แค่ ไม่กี่เดือนนักเรียนมีลูกเลยอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ 1 คือเงินอาจจะไม่พร้อม 2 อาจจะไม่เข้าใจกัน คบกันได้ไม่ยืดยาวนะคะ อันนี้ก็ อาจจะนะ อาจจะเฉยๆ ความน่าจะเป็นมันมากที่เราไม่พร้อมทำให้ครอบครัวไม่อบอุ่นได้นะคะ ก็ทางที่ดีก็ต้องมีความรักใคร่กันเข้าใจกันในครอบครัวให้มากที่สุด ทำให้ครอบครัวของเรา อบอุ่นและมีความสุขนะคะ มาดูสมาชิกทุกคนในครอบครัว สามารถทำให้ครอบครัวของตนเป็นครอบครัวที่เป็นสุขได้โดยปฏิบัติดังนี้ พ่อแม่หรือผู้ปกครองนะคะ จะทำงานหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว อบรมสั่งสอนลูก ช่วยทำงานบ้าน คอยรับฟังปัญหาและช่วยแก้ปัญหาของสมาชิก คอยปลอบใจและให้กำลังใจแก่สมาชิกในครอบครัว อันนี้คือหน้าที่ของพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ควรจะต้องทำแบบนี้ ญาติพี่น้องช่วยทำงานบ้าน อบรมสั่งสอนลูกหลาน เป็นที่ปรึกษา คอยรับฟังปัญหาและช่วยแก้ไขปัญหา ส่วนลูกนั้นมีหน้าที่สำคัญหลักๆเลยก็คือ มันไม่ค่อยชัดเลยสีอะ เห็นไหม เห็นสีเหลืองๆที่ครู ขีดไหมคะ เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วกัน ตั้งใจเรียน เป็นสิ่งสำคัญที่ลูกควรจะต้องทำมากๆนะคะ ช่วยทำงานบ้านเท่าที่ทำได้ นี้กลับมาจากโรงเรียนก็ช่วยทำงานบ้านนิดนึง วันเสาร์อาทิตย์ก็ช่วยทำงานบ้าน ทำง่ายๆนะคะ ล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้าน หุงข้าวนักเรียนก็เริ่มทำได้แล้วนะคะ หุงข้าวให้เป็น เริ่มหัดทำกับข้าว ครูก็ทำกับข้าวเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยเหมือนกัน เพราะว่าชอบที่จะทำ เห็นผู้ใหญ่ทำแล้วก็อยากที่จะลองทำด้วย ก็แอบดูเขา แอบช่วยเขานะคะ จนมีโอกาสได้ทำเองมาเรื่อยๆ เพราะว่า บางทีแม่ไม่ว่าง หรือว่ากลับบ้านค่ำอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำ จนทำให้เราทำกับข้าวเป็นนะคะ แล้วมันจะมีข้อดีก็คือ นักเรียนหิวยังไง นักเรียนก็สามารถที่จะทำกินเองได้ ก็คือสามารถเอาอาหาร ไม่ใช่อาหารสิ สามารถเอา ของวัตถุดิบในตู้เย็นอะที่นักเรียนเห็นว่าแม่ซื้อไว้ นักเรียนเอามาทำเป็นอาหารกินได้เองนะคะ หรือนักเรียนอยากทำเมนูอะไร นักเรียนดูใน YouTube นักเรียนไปซื้อที่ตลาดเอามาทำได้ ถ้าเราทำกับข้าวเป็นมันก็จะได้เปรียบตรงนี้ ก็ลองฝึกทำดูนะคะ ต่อไปค่ะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือญาติผู้ใหญ่ แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง ช่วยดูแลน้อง ถ้านักเรียนมีน้องนักเรียนก็ช่วยดูแลน้องด้วยนะคะ ทีนี้มันจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในสมุด ซึ่งงานวันนี้นะคะ ครูจะสั่งน้อยมากๆ สั่งแค่1หน้าเท่านั้น เพราะว่าเราจะเจอกันน่าจะเป็นคาบนี้เป็นคาบสุดท้ายในการเรียนออนไลน์ละที่เราเจอกัน หลังจากนี้เราก็จะไปเจอกันตัวเป็นๆแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้งานก็จะมีไม่เยอะ ครูจะให้นักเรียนชิลๆนิดนึง ซึ่งปกติครูก็ให้งานไม่เยอะอยู่ละจากที่ผ่านมานะ วิชานี้ก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะคะ เปิดหน้าที่ 49 โอ้โห เริ่มเลย อ่ะ 49 นะคะ เขาจะมีข้อ1ใหญ่ ให้นักเรียนทำแค่ข้อ1ใหญ่ ที่เขาบอกว่าให้แบ่งกลุ่มแต่ไม่ต้องแบ่งเหมือนเดิมนะคะ ทำเองได้อยู่แล้ว ให้แต่ละกลุ่มร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับลักษณะครอบครัวที่มีความสุขและครอบครัวที่มีความทุกข์ โดยบอกถึงสาเหตุและวิธีแก้ไขจากนั้นส่งตัวแทนกลุ่มออกมาสรุปผลหน้าชั้นเรียนแล้วบันทึกผล ไม่ต้องมาสรุปไม่ต้องมามีตัวแทนอะไรทั้งนั้นนะคะ ทำเอง ข้อที่1เขาถามว่าครอบครัวที่มีความสุข ครอบครัวที่มีความสุข ลักษณะ นักเรียนเขียนให้หมดทุกบรรทัดนะคะ สมมุติว่าข้อนี้เขาถามลักษณะใช่ไหม ไม่ใช่เขียนแค่ข้อเดียวนะ มันมีกี่บรรทัดคะในหนังสือ มี3บรรทัดใช่ไหม เขาถามครอบครัวที่มีความสุข แล้วก็เขียนลักษณะ มีทั้งหมด3บรรทัดให้เขียนให้หมด ตัวอย่างก็คือทุกคนในบ้านรักใคร่สามัคคีกัน อะไรแบบนี้ แล้วข้อที่2ก็เขียนไป 3ก็เขียนไป ให้หมด3บรรทัด แล้วมันก็จะมีคำถามอีกว่าวิธีสร้างความสุขในครอบครัว นักเรียนน่าจะอ่านออกอยู่เนาะ เขียนแบบไวๆนะคะ วิธีสร้างความสุขในครอบครัวมีทั้งหมด4บรรทัดให้นักเรียนหามาเขียนให้ครบ4บรรทัด เช่น ขีดไป ทุกคนมีน้ำใจช่วยเหลือกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนไปเรื่อยๆ ตึ้งๆ 4 อัน เชื่อฟังคำสอนของผู้ใหญ่ ช่วยทำงานบ้านเท่าที่ทำได้ พูดกันด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ดูแลเอาใจใส่ในยามที่สมาชิกในบ้านไม่สบายอะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างความสุขในครอบครัวเนาะ ต่อไปข้อที่2 2ย่อย ให้ทำเหมือนกัน เขียนทุกบรรทัด ครอบครัวที่มีความทุกข์ นักเรียนก็เขียนไป ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมค่ะ สมาชิกในครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอ อันนี้ก็ใช่ใช่ไหม เด็กๆไม่ฟังคำตักเตือนของผู้ใหญ่ อันนี้ก็ทำให้เกิดความทุกข์เหมือนกัน แล้วนักเรียนก็มาดูที่สาเหตุ สาเหตุ สมาชิกในบ้านไม่เข้าใจกัน แล้วอะไรอีก พ่อแม่พูดจากับลูกด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ต่อไปวิธีสร้างความสุขในครอบครัว สร้างยังไง สมาชิกทุกคนในบ้านพูดจากันด้วยดี ก็คือการสร้างความสุข ถ้ามีปัญหาก็ปรึกษากันแล้วก็ช่วยเหลือกัน ก็เป็นการสร้างความสุขเช่นกัน ให้นักเรียนทำถึงแค่ตรงนี้นะ ข้อ2ใหญ่ที่เขาบอกว่าให้แบ่งกลุ่มร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่าครอบครัวที่มีความสุขจะมีผลดีต่อสมาชิกในครอบครัวอย่างไร จากนั้นส่งตัวแทนออกมารายงานหน้าชั้นอะไรตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยข้อ2ใหญ่เนี่ยไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำข้อ2ใหญ่ ล่างสุดที่เป็นข้อ2ที่เขาให้แบ่งกลุ่มอะไรนั่นน่ะไม่ต้องทำ หนูทำถึงแค่วิธีสร้างความสุขในครอบครัวเท่านั้น เข้าใจไหมลูก วิธีสร้างความสุขในครอบครัวคือสุดท้ายที่หนูต้องทำในหน้านี้นะคะ แล้วฟังดีๆ เราจะส่งหนังสือกันในวันเปิดเรียน ไม่ต้องแคปหน้าจอส่งครู ครูปล่อยฟรีให้นักเรียนไม่ต้องส่งนะคะ ไม่ต้องส่งงานเวลาทำเสร็จ มีบางงานที่ให้ส่งเลยก็คือให้ทำใน Google Form ที่นักเรียนพิมพ์ชื่อทำในนั้นแล้วก็ส่งมาอันนั้นคือครูเช็ค แต่ถ้าทำในหนังสือครูให้ส่งที่โรงเรียนครูไม่เช็คนะคะ จะดูความรับผิดชอบวันที่เปิดเรียนว่านักเรียนทำหรือยัง เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันว่าไม่ต้องแคปมาส่งในกลุ่มไลน์นะลูก เราจะไปดูกันในวันเปิดเรียนค่ะ โอเคนะ ทุกคนเข้าใจตรงกัน เรื่องนี้เคยเรียนมาแล้ว เป็นเรื่องที่ไม่ยากเกินตัวนะคะ เป็นสิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติและควรรู้ ถ้านักเรียนเป็นลูกนักเรียนต้องทำอย่างไร ถ้านักเรียนเป็นญาติพี่น้องล่ะ นักเรียนต้องทำอย่างไร หรือถ้าในอนาคตนักเรียนเป็นพ่อแม่หรือเป็นผู้ปกครองของใคร นักเรียนจะทำตัวเช่นไร ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ โอเคเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันเปิดเรียน อันนี้ก็เป็นครูปูเป้ คนสวยนะคะ เราจะไปเจอกันอีกทีตัวเป็นๆละคิดถึงนักเรียนทุกคนมากๆเลยตอนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนค่ะ